ให้ไป
กินเพื่อนด่า คนไร้เพียบเลยดูเพียบเลย
ไอ้เต๋าก็ไปมาครึ่งโล
ปลารดปลารด
ถ้าไม่มานานไม่ได้กินปลารสตรงตลาดมีไหมหรอไม่มีได้กินดอก ตลาดมีขายไงล่ะปลารส
ตลาดว่ามีขายเด้อพี่น้องเด้อปลารดเนี่ย
เออมีดอก โลสองร้อยกว่าเนาะ
มาหากินตามให้ตามนาเด้อมื้อนี้เด้อ
โลสองร้อยกว่าถึงมีใครขายหรอก
กินปลารด นะครับ
มีใครรัก โลสักครึ่งอ่ะไม่มีใครรักหรอก
นี่เลยปลารดแซ่บๆนี่ นาลุงตันเด้อเนี่ย
เออเนี่ย
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
เราจะนั่งกิน
ปลาขาวก็มีเนี่ยปลาขาวทอด
เขามีทุกอย่าง เขาก็มี
ปลาขาวทอดแซ่บๆนะครับ อืม ก็
ไปบ่อยเดี๋ยวรถด่าที่ก็ตัววันนี้รถขาว ตัวกลัวไง ลูกน้องเก่าต้องไม่ให้ เต๋าก็ไม่ได้ยินอยู่แล้วหวานนี่ก็มาก็ให้รถมันก็ให้เอาไปเองเนาะจับไปเอง
อืม
ไม่ไม่ให้ไปเองเลย ถามดูมันเย็นนี่หมูจังเต๋า เออ ใช่เอาไปเองเนาะ จับไปเอง ไอ้ดำ
นี่แหละครับอยู่
ไอ้เสือดำ
อยู่น้ำไฮน้ำนานะครับไก่เขาก็อยู่กินกันแบบนี้แหละนะครับ
เยี่ยมเลย
แบบง่ายๆนะครับเรียบๆง่ายๆนะครับตามวิถีนะครับ
ไอ้เสือดำ
ตามวิถีของเขานะครับคนอีสานนะครับอยู่แบบบ้านๆนะครับเนาะ
ไอ้เสือดำ
นี่ยังก็กินนะครับช่วงนี้ก็เป็นนาฝนนะครับ
อืม
น้ำมันไหลนะครับแบบ
น้ำไหลได้ไม่ได้กินบนรถได้ง่ายมั้ยหรอก
มีปูมีปลาก็กินนะครับ ตามวิถีของเขาครับง่ายๆเรียบๆนะครับ
อืม แต่ไม่ได้กินบนรถง่ายนะไม่รักหมอไม่ได้กิน
โอ้ยบ่ได้กินง่ายเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่คือไปซื้อน้ำตลาดเด้อปลารดน่ะมันต้องมาหาเอาจังซี่แหละครับ นะครับ นี่แหละตามให้ตามนานะครับอยู่น้ำทงนะครับ หากินแบบวิถีชีวิตของเขานะครับคนอีสานเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็แบ่งไปทอดกินเอาไปทอดกินไหม
แต่ว่ากันไปครับ
สะพายอ่ะ ไม่ทอดกินเอง
ทำอะไร
นี่เลยนะครับ เจ้าของ
ทุกอย่างเลย
เจ้าของนาครับเนี่ย
อืม
นี่
เท่ล่ะ
ต้ม
เออ
ไก่หัวไม่
เจ้าของนาเจ้าของนานะครับ นี่แหละ
ไม่อร่อยเหมือนกันเนี่ยเหมือนต้ม
ผู้ที่ให้สถานที่นะครับ
รสปลาเหนียว เลยไม่เรานะ
เดี๋ยวผู้ที่พาไปหาปลานะครับ
เออ ไอเหมือนต้มส้ม
ลุงตันนะครับ
ต้มเอาไว้เนี่ยได้อยู่
วันมื้อนี้มานาลุงตันเด้อมื้อนี้มานาลุงตันนะครับ
อร่อยนะ เคยทำแล้วโอ้
ลุงตัน พามาหาปลารด
อร่อย
ได้ปลารดเต็มถ้วยเลยนี่ ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่แหละครับ
โอ้ก็ทอดจอดกันเหรอ
ตามให้ตามหน้าเนาะ หมาก็หลายหลาย
อันนี้ไม่อร่อยอันนี้ว่าเนื้อมันน้อย นี่มันเนี่ยมันน้อยออก เฮ้ยไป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 สาว เฮ้ย เงียบเลย ลิงดำ เนี่ยนี่บอกเนี่ยมันน้อย
โอเค
ลูกสาวบอกเนี่ยมันน้อย